O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
ดิฉัน นางชลสาแสนโคตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังไฮวังทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต1โรงเรียนบ้านวังไฮวังทอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่2ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2564 รวมทั้งสิ้น 96 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน สำหรับการบริหารจัดการในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนออกเป็นหลากหลายรูปแบบ ซึ่งเราได้ดำเนินการตามประกาศของกรมควบคุมโรคและประกาศของจังหวัดมหาสารคามฉบับล่าสุดอย่างเคร่งครัด โดยงดการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ แล้วทางโรงเรียนได้มีการประชุมวางแผนเพื่อให้คณะครูในแต่ละชั้นได้นำเสนอรูปแบบการสอนให้กับนักเรียน โดยเลือกรูปแบบตามความถนัดและความเหมาะสมในรูปแบบผสมผสาน เพื่อให้เกิดผลดีต่อนักเรียนในแต่ละระดับชั้นที่มีความแตกต่างกัน ผลจากการร่วมประชุมปรึกษาหารือของคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน เพื่อกำหนดรูปแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความจำเป็นของสถานศึกษา มติจากที่ประชุม โรงเรียนได้มีมติจัดการเรียนการสอน on hand ในระดับชั้นอนุบาลปีที่2ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่2 On Hand On Demand โดยใช้โปรแกรม Zoom ผ่าน LINE Video Call ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นป.3 ถึงชั้นป.6 ซึ่งทุกระดับชั้น คุณครูประจำชั้นจะนัดพบปะกับนักเรียนเพื่อรับส่งใบงานและซักถามข้อสงสัยในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยในเบื้องต้นได้มีการเตรียมความพร้อมของคณะครูและนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่3ถึง6ที่มีความพร้อมที่จะนำโทรศัพท์มาโรงเรียนเพื่อลงโปรแกรม Zoom เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งเรามองว่านักเรียนที่มีความพร้อมสามารถที่จะเรียนได้ นักเรียนจะเรียนด้วยความสมัครใจ และมีความพร้อมที่จะเรียนในห้องออนไลน์กับคุณครู โรงเรียนได้กำหนดให้คุณครูเน้นการสอน 4 กลุ่มสาระหลัก ระยะเวลาในการเรียนครั้งละ 40 นาที วันละ 2 ชั่วโมงในภาคเช้า ภาคค่ำจะเป็นการทบทวนบทเรียน ตรวจใบงาน การบ้าน และนัดหมายเตรียมการในวันถัดไป สำหรับในเรื่องของการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูและนักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการนิเทศออนไลน์ ทุกรายวิชาและทุกระดับชั้น เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูและนักเรียน และนำข้อมูลที่ได้จากการนิเทศออนไลน์มาปรับปรุงการเรียนการสอนของคุณครูต่อไป ซึ่งคุณครูจะสร้างกลุ่มไลน์รายชั้นของตนเอง โดยมีผู้บริหาร ร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่มไลน์นั้นด้วย นี่คือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านวังไฮวังทองโดยสังเขปค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนของเรา จากการจัดการเรียนการสอนดังกล่าว พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดเครื่องมือในการเข้าเรียนออนไลน์จากคุณครู โรงเรียนจำเป็นจะต้องมีการยืดหยุ่นตามสภาพ โดยเน้นการแจกใบงานการบ้าน แบบฝึกหัดเป็นหลัก นักเรียนในชั้นเด็กเล็ก ส่วนใหญ่ยังขาดความรับผิดชอบ จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ปกครองจะต้องกำกับดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด ข้อคิดเห็นในการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไป คุณครูจำเป็นจะต้องมีการพัฒนาระบบการประเมินผล การทดสอบแบบออนไลน์ เพื่อวัดและประเมินผลผู้เรียน พร้อมทั้งพัฒนาระบบการจัดการเรียนการสอนของตัวเองในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อยังประโยชน์ให้กับผู้เรียนมากที่สุด
เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ